สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับบิวอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะบิวก็จะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือรีวิวโชว์รูมนะคะของบริษัทอึ้งกุยเฮงนั่นเอง ซึ่งบริษัทอึ้งกุยเฮงของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบรนด์เลยนะคะ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ ฮอนด้า นะคะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ ยามาฮ่า vespa แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบิวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูโชว์รูมของศูนย์เวสป้าสกลนครนั่นเองนะคะก็จะมาให้ดูบรรยากาศนะคะว่าศูนย์โชว์รูมของเราเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างในมีรถอะไรวางขายบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ มุมแรกก่อนทางเข้าร้านนะคะ ก็คือจุดนี้เลยนะคะเอ่อเป็นจุดวัดไข้นะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่เอารถเข้ามาซ่อมหรือว่าจะเข้ามาซื้อรถกับทางร้านเรานะคะ ทางเราก็จะมีการวัดไข้ก่อนเนาะแล้วก็จะมีเอ่อ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ลืมเอาแมสมานะคะ ทางเราก็มีแมสไว้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
จุดแรกที่เราเดินเข้าร้านมานะคะ ก็จะพบกับป้ายโปรโมชั่นของประจำเดือนนี้นะคะ อย่างเดือนนี้เป็นเดือนเอ่อประจำเดือนพฤศจิกายนเนาะก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนแปะประชาสัมพันธ์กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นบอร์ดข่าวสารเกี่ยวกับเทคนิครถนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นรถสี่คันก็คือรุ่น S นะคะ ที่เราเอามาตั้งโชว์ไว้เนาะแล้วก็จะมีจุดบริการลูกค้านะคะ น้ำดื่มที่เราจะคอยให้บริการลูกค้าไว้อยู่นะคะณมุมนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดบริการของ Vespa Service นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่นำรถเข้ามาซ่อมนะคะ ก็สามารถติดต่อกับฟ้าได้เลยนะคะ ฟ้าก็จะคอยต้อนรับลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนห้องทางด้านหลังของบิวนะคะ ก็คือห้องที่เอาไว้ซ่อมรถนะคะ ก็จะมีช่างที่ประจำอยู่นะคะ ก็คือพี่อิดกับพี่ออมแอมนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังซ่อมรถอยู่พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวแอบเข้าไปดูนิดนึงดีกว่าเนาะ
Echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it.
และนี่ก็คือรถที่เราเอาไว้โชว์หน้าร้านของเรานะคะ ก็จะเป็นรถพวกรุ่น แอล เอ็กซ์ Sprint อะไรอย่างนี้เราก็มีหมดเลยนะคะ เห็นไหมหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น stage นะคะ ที่เอาไว้โชว์รถที่เป็นรุ่นแบบว่าพิเศษพิเศษหน่อยนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sprint นะคะ Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบที่ทางเราได้แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเอามาตั้งอยู่บนแท่นนี้นะคะ สำหรับที่ตรงนี้นะคะก็เป็นที่รับรองสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ของเรานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามความพึงพอใจของคุณลูกค้าดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขออนุญาตสอบถามนะคะเอ่อไม่ทราบว่าวันนี้คุณลูกค้านำรถเข้ามาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้เข้ามากี่โมงแล้วคะ
เออเพิ่งเข้ามาช่วงประมาณบ่ายค่ะประมาณบ่ายสอง
อืมเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะเพราะว่าเห็นช่างกำลังเตรียมรถแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่ามาใช้บริการที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะคะก็ประมาณสองสามครั้งที่นี่บริการดีค่ะพนักงานพูดเพราะแล้วก็แบบเป็นกันเองค่ะมีความ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอช่างทำอะไรเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวส่งรถให้ข้างนอกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ